ค้ามีงานสไตล์พวกกรอบพระแบบเนี้ย ลงยา หรือว่างานพวกพิกูลเยอะๆ มาเจอกับสร้อยอย่างเงี้ย จะเข้าเซตกันมากอ่ะแกะออกมาเลยค่ะสร้อยนี้ อันนี้ไม่ใช่งานสุโขทัยนะ เป็นงานของช่าง โดยเฉพาะไม่ได้อยู่สุโขทัย ทั้งหมดเลยเนี่ยพิถีพิถันมากนะคะทีมปากกลมไปไหน อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลูกค้าดูตะขอนะ งานไม่ใช่แบบธรรมดา งานสุโขทัยพวกนี้คือมันปังมากจริงๆ เดี๋ยวซ้อใส่ให้ดู กรอบนี่พร้อมเปลี่ยนหน้าร้านนะคะ สวยๆ ปังๆ เยอะๆ อย่างนี้ ถ้าลูกค้ามาเจอกรอบพระกับสร้อย ปังๆ แบบนี้นะ นี่ โอ้ยบอกเลย ออกงานไหนใครๆก็ต้องตะลึง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวสร้อยมังกร มาเจอกรอบปังๆแบบนี้ และกรอบนี่ไม่ได้มีแบบเดียวนะเฮีย เอาหยิบมาหน่อย หยิบมาหน่อย ปังแบบนี้อ่ะเข้ามาใกล้ๆ นี่มาเจอแบบนี้ลูกค้า สวยเลย กรอบอะสวยเลย 61,000นะคะ สวยๆแบบนี้นี่คืองานแบบว่าไม่ได้หาได้ช่างทั่วไปทำนะ เป็นงานเฉพาะบาทกว่านะคะ งานสุโขทัยพวกนี้ สวยๆเจอกับสร้อยแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้คือสร้อยคอ10 บาทนะ น้ำหนัก5 บาทลายอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน นี่ เซตนี้ คืออลังมาก เห็นปะ ออกงานไหน ปังแน่นอน ปังมาก นี่ค่ะ สวยเลยนะคะแบบนี้ 10 บาท 3 องค์ อันนี้ 5 บาทก็มีนะคะเผื่อใครมีงบน้อยหน่อยอาจจะปรับระดับมาเป็น 5 บาทก็ได้นะคะ แล้วเจอกรอบสวยๆแบบนี้พร้อมเปลี่ยนนะคะอ่ะถอด